งที่ชื่อว่าน้องแสงสอง งามทั้งรูปทั้งของ เหมือนแสงส่อง ลอยฟ้า ใคร ไม่มี วาสนา คงจะไม่กล้า หนาวนอง แสงสอง เดินด้วย เขาบอกฉันสวยเป็นรองไม่มีใคร เหลียวมองไม่เหมือนน้อง แสงสอบเพราะแสงสอบเขา สดใส ฉันเหมือนกอ ไผ่ สมสอง
คิดมากไปแล้วลูกพ่อ
นั่นน่ะสิลูก คิดมากไปนะลูกนะ ค่ะ
เออ
ขอร้องก่อนลูก เอาเลยลูกร้องเลยลูก
หนูยินดี ยังเป็นเด็ก ไม่ใช่ นางเอกโด่งดัง กับแฟนทุกฝ่ายที่ได้ฟัง อย่าให้หนูนั่งเธอฝัน ยินดีวิงวอนกราบไหว้ ท่านพี่จะให้ รางวัล ลิเก รุ่นจิ๋ว
ผมก็นางเอกนะคะ
อาจยังไม่เจ๋ว ออกกันมาแล้วแม่จ๋า เห็นหนูเซเว่นแม่อย่ามัว อยากให้หันตัง เกษม ลิเก รุ่นเล็กเริ่มหัดเล่น หนูรุ่นพี่เป็น บีเอ็ม
นะคะ ขอบคุณป้านก
หนูคนซื่อ
ขอบคุณป้านก
ชื่อว่าลา พร ฝากเสียงอ่อนอ่อนอ่อนหวาน เสียงหนูไม่ดี พี่อย่ารำคาญฝากเสียงกลางวันหนู นี่ ช่วยเชียร์ให้ถึ งที่สุด ให้เหมือนป้าฝ้ายดุษฎี
ถวายบังคมด้วยเพคะ หม่อมฉันริษยาถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เจริญสุขเถิดลูกทั้งสองของพ่อ
เพคะ
ริษยา มีอะไรหรือเปล่าลูก
เพคะ
วันนี้แม่ดูสีหน้าลูกดูไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
หม่อมฉันก็มีเรื่องกุ้มพระทัยสิเพคะ
ยังไงล่ะลูก
หม่อมฉันน่ะ ทูลถามเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้หรือไม่เพคะ
อยากจะถามอะไรพ่อก็ถามได้เลยลูก
จริงเหรอเพคะ
จริงสิลูก
หม่อมฉันริษยาก็มีเรื่องกุ้มพระทัย ก็หม่อมฉันน่ะเป็นถึงพระพี่นางของน้องหญิงแสงโสมฉะไหนยายเราหม่อมฉันถึงไม่มีพระคู่มั่นแล้วก็ไม่ได้แต่งงานก่อนน้องหญิงแสงโสมแล้วเพคะ
อ๋อเรื่องนี้เองอย่างนั้นเหรอลูก
หม่อมฉันเลยอดสงสัยเสียไม่ได้เลยเพคะ
สงสัยนะพี่
พ่อจะบอกกับเจ้าให้รู้ ว่าเรื่องทั้งหมดนั้น มันเป็นความต้องการของเพื่อนพ่อเทพรังสรรค์นะลูก เขามั่นหมายแสงโสมเอาไว้ตั้งแต่ยังอยู่ในท้อง พ่อนะก็ขัดเขาไม่ได้
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อขัดไม่ได้และเสด็จพ่อละถามน้องหญิงหรือเปล่า ว่าน้องหญิงน่ะพร้อมที่จะแต่งงานหรือไม่และถ้าเกิดว่าน้องเขาไม่พร้อมที่จะแต่งงานหม่อมฉันริษยาเองผู้นี้ก็พร้อมที่จะเสียสละแทนน้องหญิงได้นะเพคะ
เจ้าว่ายังไงแสงโสมลูกพ่อ
ริษยาลูก
เพคะ
มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะลูกในเมื่อเราเนี่ย
ทำไมจะเป็นไม่ได้ล่ะเพคะ
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพี่ก็จริงอยู่ แต่ว่าเราเนี่ยเป็นลูกของฝ่ายซ้ายนะลูก จะทำอะไรก็ต้องรอน้องแสงโสมเขาก่อน เพราะเขาเป็น
คู่มั่นอยู่แล้วก็จริงแต่ก็ไม่เคยหน้าค่าตากันเลยสักครั้งหนึ่งนิสัยใจคอเป็นยังไงหม่อมฉันก็ยังไม่รู้เลยเพคะ
อย่ากังวลไปเลยลูก เพราะว่าสิ่งที่พ่อกับแม่เลือกให้ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดอยู่แล้ว แม่รับรองได้เลยว่าชีวิตคู่ครองของลูกจะต้องมีความสุขแน่นอน
เพคะ
นั่นสิลูก
สำหรับวันนี้ เตรียมตัวให้พร้อมนะลูกนะ เพราะว่าพ่อกับแม่น่ะปรึกษากันแล้ว ว่าจะพาลูกหญิงของแม่เนี่ยเสด็จเข้าสู่เมืองเทพรังสรรค์เพื่อไปแต่งงานนะเจ้าลูก
จะไปแล้วเหรอเพคะ
ในเมื่อเขาไม่มาเดี๋ยวพ่อเนี่ยแหละจะไปทวงเขามั่นสัญญาให้กับเจ้าเองลูก
วันนี้เลยเหรอเพคะ
วันนี้แหละลูก
หากเป็นเช่นนั้นหม่อมฉันริษยาพร้อมด้วยเสด็จแม่ขอติดตามไปด้วยนะเพคะ
นั่นสิเพคะ
แล้วเจ้าจะไปทำไมล่ะลูกการเดินทางของพ่อเนี่ยต้องไปทางเรืออยู่ที่เมืองเนี่ยสบายกว่าไม่ใช่เหรอ
เจ้าพี่เพคะ
แม่
อยู่ในเมืองสบายกว่าก็จริง แต่ลูกแสงโสมเนี่ยจะแต่งงานทั้งทีหนึ่งแล้วเราก็ครอบครัวเดียวกันจะให้หม่อมฉันกับลูกริษยาไปอวยพรลูกแสงโสมได้อย่างไรเพคะหม่อมฉันพร้อมที่จะเดินทางเพคะ
หม่อมฉันอยากไปแสดงความยินดีนะเพคะ
เอา ถ้าอยากไปพี่ไม่ขัดใจก็ได้
ขอพระทัยเพคะ
งั้นก็ไปกันให้หมดนี่นั่นแหละ
เพคะ
เร่งเดินทางกันเถอะน้อง
จะเสด็จเพคะ
สั่งเสร็จเสด็จท่า โดยทันทีเราจะไปทางวารีเอิงเอย ไม่รีรอ เตรียมตัวน้อง
ขอพระทัยนะเพคะทั้งสองพระองค์
พาลูกเดินทางไม่ย่อท้อเทพรังสรรค์นั้นคงรอเอย
ไปด้วยกันนะจ๊ะ
การแต่งงานไปเถอะน้อง
ไปด้วยกันทั้งหมดเลยนะ สุดเสด็จไปค่ะ ไปค่ะ ลูก เสด็จแม่ เห็นไหมเพคะเสด็จพ่อเนี่ยไม่เคยเห็นผมเจ้าลิศยาอยู่ในสายตาเลยแต่ว่าผมฉันจะไม่ใช่ลูกอ่ะ
ใจเย็นๆลูก แม่เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว